จะมีรถหนึ่งคันต้องจ่ายค่าอะไรบ้างไปดูกัน
ค่าประกันภัยขั้นต่ำต้องมี หกพัน บาท แล้วแต่ว่าเจ้าของจะทำเป็นประกันชั้นไหน
แทนแทนแทนค่าภาษีพรบที่ต้องต่ออย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งและค่าภาษีเริ่มต้นที่เก้าร้อยกว่าบาทและค่าพรบหกร้อยห้าสิบบาทแล้วแต่ขนาดหรือซีซีของเครื่องรถยนต์
แบตเตอรี่รถยนต์ต้องเปลี่ยนทุกๆ สอง ปี ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป
ค่าเช็คระยะทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรต้องมีค่าใช้จ่ายและค่าเสียเวลาอย่างน้อย สามพัน บาทและยังไม่รวมค่าเปลี่ยนยางอย่างน้อยเส้นละ ห้าพัน บาท
ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าแก๊ส หรือไฟฟ้า แล้วแต่พื้นฐานการใช้งานของลูกค้า พี่ไปเติมน้ำมันให้หน่อย
ได้ครับน้อง
แต่ถ้ามาที่โชว์รูมกอริลล่าค่ะ หมดกังวลได้เลย
รถที่เราฟรีดาวฟรีภาษีพรบประกันภัย
แบตเตอรี่ลูกใหม่ แม็กใหม่ ยางใหม่
และที่สำคัญมีเงินค่าน้ำมันให้กลับบ้านด้วยนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้
อยากมีรถ
อยากออกรถแบบคุ้มค่า
คอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรศัพท์
คอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรศัพท์
ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ